ครับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนการเข้าใช้งานบัญชีอีเมลนะครับที่ได้รับแจกจากทางโรงเรียนนะครับ เป็นโดเมนของโรงเรียนศรีวิชัยนะครับ ก็คือภายใต้โดเมนที่ตามด้วย แอท เอส ดับเบิลยู ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สำหรับนักเรียนนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับแจกบัญชีอีเมลไปแล้วนะครับ ก็ให้ทำการจด username และ password ของตัวเองนะครับเลยนะครับสำหรับคนที่ได้รับอีเมลไปแล้วนะครับ ให้เรามาเริ่มทำการเพิ่มบัญชีผู้ใช้งาน เริ่มต้นจากเข้าไปใน Gmail ก่อนนะครับ เปิด Gmail นะครับแอป Gmail ของเรา ซึ่งในโทรศัพท์ของเราจะต้องมีแอป Gmail อยู่นะครับ เมื่อขึ้นมา เเข้าสู่เว็บ Gmail แล้วหน้าแรกนะครับ สังเกตว่าใน Gmail ของเราจะเป็นเมลที่เราใช้งานอยู่ตามปกตินะครับ ให้เรามาที่มุมบนขวานะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์รูปของเราเองในการใช้เมลของเก่าของเดิมครับ คลิกไปนะครับ หรืออาจจะใช้นิ้วจิ้มบนโทรศัพท์ก็แล้วแต่นะครับ สังเกตว่าจะมีบัญชีการใช้งานเดิมของเราอยู่นะครับ เดิมของเราอยู่ที่มีนะครับ สังเกตว่าจะเป็นชื่อแล้วก็ตามด้วย แอท ไซน์ จีเมล ดอท คอม นะฮะ ให้เรามาเริ่มทำการเพิ่มบัญชีอื่นนะครับ มาที่เพิ่มบัญชีอื่น เมื่อคลิกแล้วปุ๊บนะครับ Gmail ก็จะถามว่าเราจะเพิ่มด้วยบัญชีอะไร เราก็มาเลือกที่ Google นะครับ ใช้บริษัท Google หลังจากนั้นรอสักสักแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่ง ลงชื่อเข้าใช้งานครับ เราก็ใส่อีเมลที่เราได้รับไปนะครับ อย่างในที่นี้ของของครูตั้งว่า tester at swc ac th นะครับ สังเกตนะครับจำไว้ด้วยนะครับว่าอีเมลที่ได้รับนะครับจะตามด้วย แอท เอส ดับเบิลยู ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ถ้าเป็นของนักเรียนก็จะเป็นลักษณะที่ว่าขึ้นต้นด้วยตัว S นะครับ S ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ตามด้วยเลขประจำตัวนักเรียนนะครับ อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้เลขประจำตัวนักเรียน แล้วก็ตามด้วย แอท เอส ดับเบิลยู ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ซึ่ง เอส ดับเบิลยู ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ก็คือ Gmail เดิมนั่นแหละครับ ไม่ต่างกันนะครับ อย่างในที่นี้ครูครูใช้ชื่อว่า tester อ่า tester at swc dot ac dot th นะครับ หลังจากนั้นเลือกถัดไปนะครับ กดถัดไปปุ๊บ มันจะปรากฏชื่อนะครับ แล้วก็นามสกุลของครู อันนี้เป็นตัวทดสอบ ครูก็ตั้งว่านายอยากรู้นามสกุลต้องลองนะครับ ป้อนรหัสผ่าน เราก็ใส่รหัสผ่านตามที่ได้รับแจ้งไปนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้นะครับ เบื้องต้นเป็นรหัสผ่านเลขประจำตัวของตัวเอง สิบสาม หลักนะครับ นักเรียนสามารถรู้อยู่แล้วเป็นของตัวเองนะครับ เลขประชาชน สิบสาม หลักเป็นรหัสผ่านในครั้งแรกนะครับ อ่ะอย่างเช่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วก็กดถัดไป นะครับ เมื่อเราถัดไปแล้ว นะครับทาง Google นะครับจะบังคับให้เราใช้การ รักษาความปลอดภัยข้อตกลงของเขานะครับ เราก็เลือกฉันยอมรับนะครับ ด้านล่างซึ่งอยู่ด้านล่าง เมื่อยอมรับเสร็จแล้วนะครับ ใครที่ส่วนใหญ่จะเกิดกับโทรศัพท์ที่เป็น ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Huawei Oppo Vivo นะครับ เหล่านี้ จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android ซึ่งจะติด Policy นะครับ ซึ่ง จริงๆเราจะต้องทำการสร้างสังเกตนะครับ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูว่าถ้าหากเราไม่สร้างจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเรากดข้ามนะครับ กดข้าม เราไม่เราไม่เราไม่ติดตั้งนะครับ สมมุติเราไม่ติดตั้งในครั้งแรก กดข้ามปุ๊บ สังเกตนะครับ กลับมาหน้าเดิม เห็นไหมครับ แต่เมื่อเรากลับมาดูบัญชี บัญชีจะมีให้เราสอง สองรายการนะครับ แต่เราจะยังไม่สามารถใช้งานอีเมลเหล่านี้ได้ สังเกตนะครับ ถ้าเราเลือกเป็น Tester ปั๊บ ระบบจะซิงค์อยู่อย่างนั้นแหละครับ ไม่ไปไหนเลย นะฮะ ให้เรากลับมาที่ ทำการจัดการบัญชีก่อนนะครับ เมื่อเราจัดการบัญชี นะครับ ระบบจะกลับมาที่หน้า Tester ให้เรามาคลิกที่ลงชื่อเข้าใช้ให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ คลิกปั๊บ มันจะพาเรากลับมาหน้า Policy ที่เดิมนะครับ หน้าของโปรแกรม Google App Device Policy คือรักษาความปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องติดตั้ง นะครับ เมื่อเราทำการติดตั้ง เราก็ต้องอ่าเลือกติดตั้งนะครับ สังเกตนะครับจะเป็นลักษณะของสัญลักษณ์ Android ขึ้นมา อ่าเสร็จแล้วเลือกถัดไปครับ ถัดไปเลย เป็นการยอมรับนะครับ ถ้าเป็นหน้านี้เมื่อขึ้นมาแล้วแอปงานของคุณรวมไปถึงไว้ที่เดียวกันหรือไม่นะครับ เขาบอกว่าฉันไม่ต้องการโปรไฟล์งาน หากไม่เพิ่มโปรไฟล์งานองค์กรของคุณจะสามารถ ทำการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลต่ออุปกรณ์ทั้งเครื่อง อันนี้แล้วแต่นะครับ ใครจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้ อย่างครูติ๊กว่าฉันไม่ต้องการเพิ่มโปรไฟล์ นะครับ ถัดไป ครับ เมื่อเลือกถัดไปรอสักครู่นะครับ หน้าการเปิดใช้การโปรแกรมควบคุมจะขึ้นมานะครับ เราก็ ดูว่าถ้าตรงไหนที่มันมีข้อ กำหนดตัวสีเหลืองๆหรือสีแดงๆ เราก็ทำการแก้ไขให้ถูกนะครับ โดยปกติแล้วระบบจะให้เราทำการตั้งค่ารหัสผ่านหรือว่าพินรหัสเครื่องนะครับ ในที่นี้ตั้งแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เปิดใช้งาน นะครับ หลังจากนั้นเลือกบังคับใช้ นะครับ เลือกบังคับใช้เกี่ยวกับ Google Policy นะครับ เลือกถัดไปเรื่อยๆนะครับ ระบบจะทำการตรวจสอบ ถัดไปครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าปกติ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราปิดได้เลยนะครับ ปิดได้เลย เมื่อปิดแล้วนะครับ สังเกตว่าเห็นไหมครับ อีเมลจะเด้งขึ้นมาให้เรานะครับ อยู่ในลักษณะของเอ่อการใช้งานตามปกตินะครับ ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่าอีเมลเป็นของ tester at s w c dot a c dot t h แล้วนะครับ ใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดเราจะสวิตช์กลับไป Gmail เราก็สามารถเลือกที่ Gmail นะครับ มันก็จะสลับกลับมาให้ที่ Gmail ตอนนี้ขอใช้เป็น tester นะครับ เอส ดับเบิลยู ซี หลังจากนั้นให้นักเรียนนะครับเข้ามาตรวจสอบอีเมลด้านข้างนะครับ ไปที่กล่องจดหมายนะครับ กล่องจดหมาย จะปรากฏอีเมลที่คุณครูประจำวิชาส่งจดหมายเชิญนักเรียนเข้าห้องไปนะครับ ลองดูว่าเจอไหมนะครับ มีของคุณครูท่านใดบ้าง นักเรียนก็สามารถตรวจสอบดูได้ หรืออีเมลอื่นๆที่ได้รับนะครับ ในที่นี้พอเราเลือกจดหมายนะครับระบบก็จะบอกเราว่ามีจดหมายข้อความว่าอะไรบ้างนะครับ อย่างในที่นี้มีข้อความสวัสดีนายอยากรู้นะครับ มีการเชิญเข้าห้องจากครูชาตรีมานะครับ เลือกคลิกเข้าร่วมนะครับ เมื่อเราเข้าร่วมเสร็จแล้ว โปรแกรมจะทำการถามเราว่าต้องการเปิดด้วย Classroom ใช่หรือไม่ เฉพาะครั้งนี้หรือทุกครั้งนะครับ เราก็เลือกแล้วแต่นะครับ เราถ้าเราเลือกครั้งนี้เราก็จะต้องตอบทุกรอบ แต่ถ้าเราเลือกทุกครั้งมันก็จะมันก็จะถามเราครั้งเดียว กูเลือกทุกครั้งเลยนะครับ ทุกครั้งเลยเพื่อความสะดวก พอเริ่มใช้งานนะครับ สังเกตโปรแกรมจะถามเราว่าคุณจะเข้าด้วยเมลอันไหนนะครับ ถ้าหากคุณเข้าด้วย Gmail นะครับ เราก็จะเด้งไปที่ Gmail แต่ในที่นี้ให้เข้าด้วย s i s w c dot a c dot t h นะครับ เพื่อความสะดวกและเข้าใจง่าย ตอบตกลงครับ เสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับ จะพานักเรียนเข้ามาสู่ห้องอบรม ในที่นี้ครูใช้คำว่าห้องอบรมครูนะครับ เป็น เป็นตัวอย่าง เป็นห้องเรียนตัวอย่าง เราสามารถเลือกดูได้นะครับว่า stream มีอะไรบ้างนะครับ ชั้นงานของชั้นเรียนมีอะไรบ้าง ผู้คนนะครับที่เข้ามาในห้องแล้ว นักเรียนสามารถดูได้นะครับ แต่ถ้าหากว่า นักเรียนคนใดนะครับ เกิดมีข้อผิดพลาดในการเข้าชั้นเรียนนะครับ ให้มาเลือกที่บริเวณเส้น สาม เส้นด้านข้างนะครับ เมนูด้านข้าง สาม เส้นคลิก แล้วเลือกเปลี่ยนเมนูนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนผู้ใช้งาน เราสามารถเลือกเปลี่ยนผู้ใช้งานได้นะครับ เนี่ยนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเข้าด้วยอีเมลของ อันไหนนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสอนการเริ่มต้นใช้งาน Google Classroom สำหรับนักเรียนนะครับ หลายคนอาจจะติดปัญหาที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ ขอให้ ยึดนะครับ แล้วก็ดู แนวทางประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่เหมือนกันซะทุกอย่าง เพราะว่า ระบบปฏิบัติการบางรุ่นเนี่ยอาจจะมี หน้าตาที่แตกต่างกันไปเล็กน้อยนะครับ แต่ก็คงจะไม่หนีจาก ในคลิปวิดีโอนี้ที่ทำไว้ให้ดูนะครับ อันนี้เอาไว้ให้ดูเป็น เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ขอให้ทุกคนดูแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะครับ ซึ่ง ซึ่งบางคนก็อาจจะติดปัญหาที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างในที่นี้ มีที่ส่งเข้ามาแจ้งปัญหาเข้ามาอย่างเช่นนะครับ ตามรูปที่เห็นบนหน้าจอนะครับ ก็คือบอกว่าขออภัยแต่คุณไม่มีสิทธิ์เข้าถึง Classroom แล้ว อ้าว ก็ในเมื่อเราเข้า username password ถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าเราทำตามขั้นตอนที่ให้ไปในตอนต้นนะครับ กระบวนการจะพาเราไปสู่เรื่องของ การใช้ Google Policy นะครับ ให้ติดตั้งให้เรียบร้อยในกรณีบนมือถือนะครับ เคสนี้จะ ไม่เกิดนะครับ ก็จะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของเคสเรื่องของสิทธิ์การเข้าถึง Classroom นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูในส่วนของการเข้าใช้ Classroom นะครับ ว่าเมนูด้านบนนะครับ เมนูด้านบนที่บอกว่าณตอนนี้เราใช้อีเมลอะไรอยู่นะครับ ขอให้สลับให้ถูกต้องนะครับ สลับเลือกสลับคลิกบริเวณตรงรายชื่อบัญชีรายชื่ออีเมลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น s i s w c นะครับ .ac .th ก็จะใช้งานได้ครับ คาดว่าคงจะ พอทำได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนถ้าใครติดปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะ ทำคลิปออกมาแก้ให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ แล้วแต่กรณีปัญหานะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ